เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินคนเกิดวันอาทิตย์จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆไม่มีปัญหาแต่ถ้าพยายามคุมรายจ่ายได้ก็จะดีมากเรื่องของการงานคุณจะเหนื่อยจนไม่มีจังหวะเว้นได้หายใจหายคอเลยก็ว่าได้ข้อดีของการไม่มีเวลาก็ทำให้คุณเร่งทำงานไปสู่จุดหมายได้เร็วที่สุดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักพัฒนาไปเรื่อยๆหากคบกันมานานก็จะมีโอกาสสมหวังคนโสดยังไม่มีเกณฑ์พบรักแท้ในช่วงนี้เลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินมีโอกาสสมหวังเรื่องการเงินแถมมีโอกาสได้ลาภอีกต่างหากเรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะต้องเหนื่อยหน่อยก็จะมีเรื่องของการแข่งขันเข้ามาเกี่ยวข้องจะทำอะไรก็ต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้มาซึ่งความสำเร็จเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักต่างมีปัญหาซึ่งกันและกันที่จะต้องมาเคลียร์อย่าดองไว้นานเพราะจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ส่วนคนโสดตอนนี้ยังไม่มีเกณฑ์สละโสดเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้มีรายได้เข้ามามากพอสมควรแต่อย่าประมาทเด็ดขาดเพราะรายจ่ายก็มากเช่นเดียวกันเรื่องของการงานควรเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีเพราะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ยิ่งนานวันยิ่งอายุมากขึ้นเสน่ห์แรงพอดวงดีหน้าที่การงานของคุณก็จะมีเสน่ห์โดยอัตโนมัติส่วนคนโสดหวังจะมีคนดีๆเข้ามาให้รักไม่ได้หวังเรื่องเงินทองมากมายสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่เห็นแล้วยิ้มหน้าบานได้ไม่นานเพราะมีรายจ่ายต้องจ่ายอีกเยอะเรื่องของการงานช่วงนี้ดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีและดีอย่างมากจะทำอะไรก็สมหวังไปหมดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่จับมือยืนเคียงข้างสร้างอนาคตไปด้วยกันส่วนคนโสดแม้ว่าจะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบในตอนนี้แต่ยังไม่ตรงสเปคกับคุณสักเท่าไหร่สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินในช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสบดีดวงการเงินของคุณค่อนข้างดีมีรายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องเรื่องของการงานหากช่วงนี้คุณมีแผนในการทำงานในใจก็ให้รีบลงมือทำเพราะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ยังรักกันมั่นคงไม่แปรผันต่อให้เอาสิบล้อมาฉุดก็ไม่อยู่ส่วนคนโสดมีคนเข้ามารักมาชอบมาแจกขนมจีบแต่สุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่า สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินกำลังจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาในไม่ช้าแต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงคือค่าใช้จ่ายที่มากกว่านั่นเองเรื่องของการงานแม้ว่าช่วงนี้คุณจะเหน็ดเหนื่อยแบบสุดใจขาดดิ้นแต่สุดท้ายก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่แม้ว่านิสัยจะแตกต่างกันก็ยังรักกันดีอยู่ส่วนคนโสดยังไม่มีคนมารักมาชอบเลยในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินหวังโชคลาภจากการทำงานยังหวังได้แต่ถ้าหวังโชคลาภลอยค่อนข้างริบหรี่เลยทีเดียวเรื่องของการงานสปอตไลท์ส่องมาที่คุณแล้วความสำเร็จความสมหวังและความสุขจะเรียงคิวเข้ามาในชีวิตคุณเรื่อยๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่พอคบไปนานๆคุณก็เริ่มรู้สึกว่าคนรักเป็นเหมือนญาติพี่น้องไปเสียแล้วส่วนคนโสดเรื่องความรักนั้นยากจะหวังเรื่องความรักตอนนี้ยังไม่ได้เลยดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ